ที่ผมเข้ามาเขียนการ์ตูนจริงๆจังๆเนี่ย เอ่อ มันเป็นช่วงที่ ตอนนั้น การ์ตูนเล่มละบาทนี่เฟื่องฟูมากครับแล้วโรงพิมพ์ทุกโรงพิมพ์ที่ทำนี่ จะผลิตการ์ตูนออกมาขายนี่เยอะมาก ครับแต่ส่วนมากที่ที่แนวที่ผมเขียนนี่เขาเขาจะชอบไป บอกให้ผมเขียนแนว พวกตื่นเต้นพวกผีๆทั้งนั้นผมก็ไม่ทราบว่าอะไรตลาดมันต้องการอย่างนั้น แต่ทีนี้โรงพิมพ์เขาคือเขา ก็อย่างว่าเลยโรงพิมพ์ก็คือเขาเขาต้องการ ผลิตงานออกมาที่ตลาดต้องการ ผมก็เลยเขียนแต่การ์ตูนเรื่องผีๆมาตลอด มันตอนนั้นช่วงช่วงนั้นที่ผมเขียนการ์ตูนการ์ตูนเล่มละบาทนี่ ผมเขียนอยู่สาม สี่โรงพิมพ์ ในเวลาเดียวกันฮะ เอ่อโรงพิมพ์ละ สามเล่มมั่งสี่เล่มมั่งแต่บางโรงพิมพ์ก็บอกเขียนมาเท่าไหร่เขาก็เอาหมดครับ แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆสมัยสมัยที่การ์ตูนเฟื่องฟูมาก แล้วผมทำงานทำงานการ์ตูน แนวแนวเรื่องนี้มานี่ ช่วงนั้นมันผมทำงานหนังสือพิมพ์ด้วย แต่ด้วยใจรักจริงๆคือหมายถึงว่าทำด้วยใจรักมากการ์ตูนเนี่ยว่าการ์ตูนเนี่ยแต่ไม่ได้เป็นอาชีพจริงๆจังๆเอ่ออาชีพจริงๆจังก็คือ ทำงานหนังสือพิมพ์ เกี่ยวกับฝ่ายศิลป์นี่แหละ แต่ทีนี้ว่าพอพอเลิกงานเลิกงานกลับบ้าน ช่วงกลางคืนผมก็นั่งปั่นการ์ตูนนั่งเขียนการ์ตูน เอ่อ เรื่องหนึ่งผมใช้เวลาเขียนประมาณเต็มที่ก็สามวัน สามวันที่เขียน เอ่อแล้วทำอย่างนี้มาตลอดเรื่อยมาคืองานการ์ตูนนี่เป็นมันเป็น เอ่อผมทำด้วยใจรักแล้วก็เป็นงานเสริม แต่เสริมด้วยใจรักจริงๆมันมันมีความรู้สึกว่า เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาบอกว่าทำไมไม่พักผ่อนมั่งอะไรมั่งนี่ ผมว่าการที่เราได้ได้วาดรูปได้อะไรที่ในในสิ่งที่เราที่เรารัก มันเหมือนกับเราได้พักผ่อน ผมผมมีความรู้สึกว่าผมว่างไม่ได้พอว่างปุ๊บนี่ผมจะผมจะต้องนั่งเขียนแล้วก็ระบายความรู้สึกของผมออกมาเป็นเรื่องราว ในตรงนี้ผมก็ผมก็เขียนออกมาเป็นการ์ตูนจนจนกลายเป็นนิสัยของผมที่ว่างไม่ได้พอว่าง ก็ต้องนั่งเขียนเรื่องเขียนอะไรแต่งเขียนไป เป็นเป็นเล่มและไปส่งโรงพิมพ์มันทำให้เกิดรายได้ มันยิ่งทำให้เรา มีความรู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่ามากขึ้น